หรือสังคม ที่ออกมาตรวจสอบ ไอ้คุณกันจอมพลังเนี่ย ผมเองไม่เห็นด้วยเลยนะครับผมเองไม่เห็นด้วยเลยนะครับ เดี๋ยวนะครับ ผมแตะแล้วก็ผมจะบล็อกมันยังไง คือคุณจะไปช่วงในภาวะที่มันเรามีปัญหาจะทำสงครามกับเขมรนะครับเราจะมีปัญหาทำสงครามกับเขมร ไอ้กันจอมพลังมันก็ลงไปช่วยเริ่มจากไปสร้างบังเกอร์ไปสร้างถนนหาเสื้อเกราะ หาโดรนให้กับทหาร และคุณก็มาถามว่า คือจะไปว่าทหารน่ะ ทำไมงบประมาณไม่มีเหรอทำไมต้องไปขอบริจาคชาวบ้าน โอ้ยห่าเอ้ยปัญญาอย่างนี้ยังอยากจะมาเป็นคนอีกไม่ได้รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลย การจะวางงบประมาณทำอะไรเนี่ยมันต้องมีแผนงานเสนอเข้าไปก่อน เสนอแผนงานว่า ปีนี้จะจัดซื้อเสื้อเกราะ 3,000 ตัวนะครับ หรือจะสร้างถนนตรงไหนจะทำหลุมหลบภัยตรงไหน ต้องเสนอผ่านสภาพอมัดงบมาต้องมาผ่านการจัดซื้อจัดจ้าง เร็วสุด ใช้เวลาปีครึ่งถึง2 ปี ปีครึ่งถึง2 ปีแต่นี่สงครามมันมาประจันหน้าเขมรมันมากวนตีนมันเริ่มยิงเรา มึงจะไปหาเงินที่ไหนทันแล้วชาวบ้านคนไทยเขารักแผ่นดินไทยเขารักทหาร เขาก็ช่วยกันบริจาคไม่ดีเหรอ กูไม่อยากจะด่าพวกมึงนะ เอาส้นตีนอะไรคิด ฮะเอาส้นตีนอะไรคิด ประชาชนเขาบริจาคด้วยจิตศรัทธา นะ เขาบริจาคด้วยจิตศรัทธาทหารอยู่แนวหน้า เสื้อเกราะเนี่ย มันเป็นยุทธภัณฑ์หวงห้ามตามประกาศของกระทรวงกลาโหม แต่ถ้า ผู้ครอบครองเป็นหน่วยราชการเป็นทหารเป็นตำรวจเป็นฝ่ายปกครอง ไม่ผิดครับไม่ผิด สามารถ ขออนุญาตได้ และเสื้อเกราะเนี่ย ผมเองเนี่ยมีความรู้ พอสมควรเรื่องเสื้อเกราะกันกระสุน มันมีเลเวล1 2 3 4 5นะครับ ที่กันมันซื้อเนี่ย มันซื้อเลเวล4เลเวล4ทำด้วยเส้นใยดูปองข้างนอกแล้วก็มีแผ่นเซรามิกรองข้างล่างนะครับกันกระแทกเพราะกระสุน M16 อาก้าหรือสะเก็ดระเบิดเนี่ยมันแรงนะครับมันสามารถป้องกันได้ เขาขายในท้องตลาดเนี่ย ถูกๆเลย จะซื้อขายกันในตลาดมืดก็ต้องราคาตัวละประมาณ 15,000ถ้าขายถูกต้องก็ต้องวัวประมาณ 20,000 เนี่ยไอ้กันมันซื้อได้ในราคากี่พันเอง
300,000
6,000 มั้ง ผมว่าราคาต้นทุนเลยนะ ราคาต้นทุนเลย นะครับ
ก็ถึงจะไปเที่ยวไป
มึงจะไปจับผิดเขาทำเหี้ยอะไรวะ ไอ้พวกส้นตีน มึงจะไปจับผิดเขาทำเหี้ยอะไร เงินมึงก็ไม่ออกเงินมึงก็ไม่บริจาค
เมื่อวานคุณไว้ทำบุญมา
นะครับ กองทัพก็ตอบให้ชัดเจนไปเลยประชาชนเขามีจิตศรัทธาทหารเขาเป็นห่วงเป็นใยลูกหลานเขา เขาร่วมบริจาคกองทัพขอบคุณ การที่กองทัพจะวางงบประมาณ จัดซื้อมันจะใช้เวลาปี2 ปีก็ตอบให้ชัดเจนไปเลยครับ ไม่ต้องไปรักษาฟอร์มวางฟอร์ม ผมเป็นตำรวจเนี่ยประชาชนมาบริจาคผมชอบครับมาเลยครับช่วยกันครับงบประมาณมีไหมมีไอ้เหี้ยก็เงินภาษีพวกเรานี่แหละนะครับ โอ้ไอ้ห่าไอ้พวกสสปัญญาอ่อน เสือกมาเป็นสส ไอ้สสปัญญาอ่อน วุฒิภาวะแค่นี้เหรอ คุณจะมาเป็นสส ไปตรวจสอบการทุจริตจัดซื้อจัดจ้างหรือเรื่องอะไรที่มันเป็นเรื่องเป็นราวนะ นี่มาแกวะมาจิก ทหารเขา มึงคอยไปตรวจสอบไอ้พวกที่หลบไปตีกอล์ฟอะนะ อย่างนั้นดีกว่านะวันๆไม่ทำงานแล้วแม่หลบไปตีกอล์ฟอะ ไอ้กันมึงทำต่อไปเถอะ มันจะดีจะเลวยังไงก็ช่าง เองเป็นศูนย์รวมของชาวบ้านที่จะรวบรวมเงินทองไปช่วยทางราชการ มันไม่ได้ผิดอะไรมันเร็วเงินบริจาคเนี่ย มันเร็ว
ที่มันจะทำนะ ป่วยก็อัดไป
ไม่นั้นถนนเนี่ยก็ยัง ขึ้นไป ลำบากเดินทางกันลำบากไอ้กันมึงทำต่อไปนะถือว่าเป็นแนวหลัง ถือว่าเป็นแนวหลังนะ ผมทุเรศกับไอ้พวกสสหาเนี่ย
ไปสั่งกาแฟ
ทุเรศจริงๆลูกหนูก็รุ่นลูกรุ่นหลานนะ มึงทำอะไรให้เข้าท่าเข้าทางหน่อยได้ไหม ไม่ใช่เป็นสสแล้วก็วู้กูปวดหัวกับพวกมึงจริงๆเลย
ก็มาเอาแต่ทำเพื่อเป็นกาแฟกัน
ไม่เข้าท่าเลย
พอแล้วกินน้ำ อยู่กับหนูแล้วไป
ผมไม่ได้บอกว่า ไอ้กันมัน ถูกมันผิดอะไร ส่วนการจะไปตรวจสอบว่าเงินบริจาคเข้าเท่าไหร่ เอาไปซื้ออะไรบ้างก็ชี้แจงเข้ามา มันจะได้แฟร์ๆนะฮะ แต่ผม ไม่ชอบนะ ไอ้พวกมา บอก ไปบริจาคให้ทหารทำไมทหารต้องรับบริจาค
ไม่เป็น
แม่จริงๆเลยมึงสสเขามีหน้าที่ไปพิจารณา ร่างกฎหมาย นะไปพิจารณางบประมาณที่จะไปใช้ช่วยเหลือชาวบ้าน
ปกติมันก็บอกใจ
ปกติผมไม่ยุ่งเรื่องพรรคการเมืองนะผมว่า ไม่ใช่ ไอ้คุณเท้งที่เป็นหัวหน้าพรรคเขาไม่เห็นออกมาพูดเลยมีแต่ไอ้พวกสส ปัญญามีน้อยนิดเนี่ยออกมาพูด นะ มันทุเรศลูก มันทุเรศ หนูต้องวางตัวสมัยนะลูกนะ เดี๋ยวพอศาลพิพากษาจำคุกหนูเนี่ยไม่รู้หนูไปอยู่ในเรือนจำเนี่ยจะโดนพวกคนที่เขายังรักชาติศาสตร์กษัตริย์กระทืบเอาหรือเปล่ายังไม่รู้เลยถ้าเข้าไปอยู่ในเรือนจำอ่ะเพราะมันชัวร์ๆอยู่แล้วที่จะต้องติดคุกอ่ะ นะ ทำอะไรเข้าท่าเข้าทางผมก็บอกว่าเข้าท่าเข้าทางอะไรที่มันไม่เข้าท่าเข้าทางนี่ก็เลิกทำซะเถอะ ไอ้พรรคนี้มันดีตรง อะไรวะดีตรงไม่ซื้อเสียงเนี่ย นะ แต่ว่าแม่มึงมีสสปัญญานิ่มปัญญาอ่อนอย่างนี้มันก็ไม่ไหวนะมันก็ไม่ไหว มันไม่ไหวนะครับ และไม่ต้องไปถามเรื่องเงินบริจาคหรอกในเมื่อมึงไม่ได้บริจาคอะ ส่วนคุณวัฒน์ที่ว่าบริจาคไปแล้ว50,000ตอนไอ้กันโดนกระทืบ จะขอคืนเขาให้คืนก็แม่น่าจะจบนะ ก็ตรวจสอบบอกไม่เอาอีกสะบัดซ้ายสะบัดขวาอะไรอีกนะครับ จนกระทั่งนี้ลามแล้ว <laughs> ลามแล้ว หุ้นนางงามตกจากกี่บาทก็ไม่รู้นะครับ ตกผมว่าเราเป็นผู้ใหญ่นะนวัดก็อายุอ่อนกว่าผมไม่เท่าไหร่นะครับ
ธนาคารเลย
ถ้าคุณวัฒน์มาเดินในเส้นทางที่จัดนางงนางงามประกวดความสวยงามให้โอกาสผู้หญิงผมว่ามันดีนะครับแต่ว่าถ้าแผนงานที่มันจะ ผมก็ไม่รู้จะว่าไงวะปัญญาระดับนี้แล้วมีเงินระดับนี้แล้วนะครับ
รู้แล้วมันมีอะไร
เอาของที่ของหนู
ไอ้สสไอ้นี่ก็เหมือนกันนะครับถ้าคุณไม่ได้บริจาคนี่อย่าไปเสือกกับเขาเลย นะถ้าคุณบริจาคเนี่ยค่อยออกมาจะขอทวงคืนอะไร ผมก็บริจาคไปทั้งสองมูลนิธินะทั้งมูลนิธิทำความดีของคุณบุ๋มปนัดดากับมูลนิธิกันจอมพลังนะ และที่ทำบุญไปเนี่ยกูไม่เคยขอคืนนะ คนอย่างกูเนี่ยกูทำบุญกับไอ้วัดไร่ขิงไอ้หลวงตาแย้มเนี่ย ทั้งที่ไอ้แย้มมันเหี้ยนะกูยังไม่ไปขอคืนเลย โอ้โหทุเรศว่ะไอ้เหี้ยคนไปขอคืนเนี่ยนะครับ มันมีไม่กี่คนหรอกนะประเทศเนี้ย นะครับ และคุณจะสร้างศัตรูไปทั่วนะ มันไม่ดีแล้วครับเครียดคุณวัฒน์ เลิกเถอะ นะผมว่า มันเครียดกับชีวิตคุณมากกว่านะครับ ผมไม่ได้ออกตัวให้กันจอมพลัง
1622673
ผมไม่ได้ออกตัวให้กันจอมพลังไอ้สงกรานต์ ผมไม่รู้หัวนอนปลายเท้าเขา แต่ที่เขาทำเนี่ยตอนที่ไปช่วยทหารเนี่ยผมว่าเขาทำดี นะครับ ผมว่าเขาทำดี ผมออกมาพูดเรื่องเสื้อเกราะเนี่ย มีชาวบ้านบริจาคแล้วก็ไปจ้างโรงงานตัดเหล็กแห่งหนึ่ง เอาเหล็ก หนาประมาณ 2-3 มิล 4 มิลมาผมรู้ว่าไอ้เหล็กหนา 4 มิลเนี่ยมันกันกระสุน M16 กันกระสุนอาก้าไม่ได้ แต่ทหารไปใส่แม่งก็หนักด้วยแต่มันก็กันสะเก็ดระเบิดได้ระดับหนึ่งนะครับกันกระสุน 9 มม 11 มม ลูกซองได้แต่ในสนามรบเนี่ยมันฝ่ายตรงข้ามเขาใช้กระสุนปืนอาก้า เพราะมันกันไม่ได้ผมก็เลยแนะนำไปว่าถ้าใช้เนี่ยต้องระดับ 4นะครับต้องมีแผ่นเซรามิกรองด้วยและเสื้อเกราะเนี่ยมันมีอายุการใช้งานนะครับ มันมี insurance มันมีประกันบริษัทผลิตเสื้อเกราะที่ได้รับอนุญาตในประเทศไทยเนี่ยมีไม่กี่บริษัทนะครับ มีไม่กี่บริษัทนะครับ เขาจะรับประกันภายส่วนใหญ่จะใช้อายุ5 ปี แต่ถามว่าประสิทธิภาพเสื้อเกราะถ้าไม่ได้โดนยิงนะ ไม่ได้โดนยิงนะถ้าโดนยิงเนี่ยตัวเส้นใยเนี่ยมันจะกันเข้าไว้แล้วมันจะก็ไปแทกแผ่น คล้ายๆแผ่นเซรามิกข้างล่างเนี่ยแตกก็ต้องเปลี่ยนไอ้แผ่นนั้นนะครับเปลี่ยนแผ่นนั้นแต่ตัวเส้นใยก็อาจจะเป็นรูนะ อาจจะเป็นรูอาจจะเป็นรูได้ เขาก็จะรับประกันแค่5 ปีแต่ความจริงมันใช้ได้ยาวกว่านั้นนะครับ ใช้ได้ยาวกว่านั้นแต่บริษัทประกันเขาจะรับประกันแค่5 ปีถ้าภายใน5 ปีเนี่ยเกิด ไป ใครโดนยิงทะลุได้รับบาดเจ็บเขาชดใช้เงินให้ นะครับชดใช้เงินให้หลายสิบนะฮะ5 ล้าน 10 ล้าน 20 ล้านแล้วแต่สัญญากรมธรรม์นะครับ ไอ้กันไม่ผิดหรอกครับเพราะไอ้กันไม่ได้มีเสื้อเกราะไว้ในครอบครองแต่ถ้าไอ้กันมีเสื้อเกราะไว้ในครอบครองใส่เสื้อเกราะอย่างเงี้ยไอ้กันผิดในข้อหามียุทธภัณฑ์หวงห้ามไว้ในครอบครองแต่ไอ้กันแค่รวบรวมเงินจากชาวบ้านไปซื้อจากโรงงานและมอบให้กับหน่วยงานทหาร ไม่ผิดครับหน่วยงานทหารเขา ขออนุญาตได้ แต่ถ้าทหารคนนั้นปลดประจำการไปแล้วเอากลับไปบ้านอันนั้นนะเอาคุกไปที่บ้านเลยนะเอาคุกไปที่บ้านเลยนะครับเอาคุกไปที่บ้านเลยนะครับ ไอ้ทนายความที่ออกมาพูดใช่ไหมโอ้ยท่านอย่าไปนั่นเลยครับ อาชีพทนายความเขาต้องยุให้คนมีเรื่องกันอยู่แล้ว <laughs> เพราะเขาจะได้ค่าได้ ค่าไอ้นั่นครับค่าว่าความมันเรื่องปกติครับ ผมเองเปิด สำนักงานทนายความร่วมกับเพื่อนมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2522 นะครับ ตั้งแต่สมัย ประมาณอาจารย์ประมาณ อาจารย์เสรี ร่วมกันเปิดอาณาจักรกฎหมายนะฮะ นะครับ มันต้องยุให้คนฟ้องร้องให้สู้กันน่ะมันได้ค่าว่าความไงนะครับมันได้ค่าว่าความไงครับ <laughs>
คนจีน
ผม ไอ้จ๋าอย่าไปห่วงทัวร์ส้มมาถล่มช่องเลย คือผมพูดแบบ ผมเป็นคนเฒ่าคนแก่คนหนึ่งนะ หนูจะเป็นสสเนี่ย ไอ้สสพรรคส้มสองคนที่จะออกมาตรวจสอบการใช้งบประมาณของทหารเนี่ย หนูต้องตรวจสอบให้มันระดับที่หนูเป็นสสหน่อย ไม่ใช่ไป ตรวจสอบเรื่องการซื้อเสื้อเกราะจากเงินบริจาคหนูต้องไปตรวจสอบงบประมาณที่เอาไปใช้ว่ามันถึง กำลังพลหรือเปล่าเขาไปทุจริตกันหรือเปล่ากินหัวคิวกันหรือเปล่า นะต้องไปตรวจสอบอย่างนั้น ต้องตรวจ คนเป็นสสกับ เด็กๆปัญญาอ่อนมันแตกต่างกันนะระดับเป็นสสเนี่ย นะครับ เงินโอมันช้าครับ ผมเห็นด้วยผมก็มาเชิญชวนให้ทุกท่านเนี่ยบริจาค เงินบริจาคมาแรงจากแรงศรัทธาของชาวบ้าน เงินบริจาคมาจากแรงศรัทธาของชาวบ้าน และมันไปทำได้ทันทีไง ทำได้ทันที ถ้าใช้งบประมาณของทางราชการไม่มีทางครับ ไม่มีทางครับผมเคยบริหารงบประมาณมาก่อนผมเป็นผู้บัญชาการ ผมบริหารงบประมาณมาก่อนนะครับ มันช้าครับต้องจัดซื้อจัดจ้างฮะมาลำบาก ทำไปเถอะครับยามมีศึกสงคราม คนไทยต้องรวมพลังกันนะครับ ช่วยกัน
มีสองอย่างค่ะเราเป็นแบบ
ผมไม่ได้กลัวใครจะมาถล่มผมแล้วครับถ้าผมพูดความจริงนะครับเพราะหนึ่งผมไม่ได้ลงการเมืองนะครับ สองผมไม่ได้ห่วงยอดผู้ติดตามผมนะครับว่าจะมีกี่คนนะผมไม่ได้ไปใส่ใจตรงนั้นนะครับไม่ได้ไปใส่ใจตรงนั้น แค่ผมมีผู้ติดตามผมแค่1,000 คนเนี่ยผมไลฟ์ได้ผมพอแล้วครับนะผมไลฟ์ได้ผมพอแล้วนะครับ
ว่ามาเนี่ยก็เอาไปตุ่มน้อง น้องมันไม่มีตังค์เนี่ยเราไปเอาให้มันก่อน ได้
มันต้องวาง ไอ้นั่นดิมันต้องวางมาตรฐานคนให้ถูกดินะครับถ้าระดับเป็นสสแล้วเนี่ยจะทำอะไรมันต้องระดับสสนะครับสสนี่สำคัญนะ แม่นตั้งกระทู้ถามให้นายกรัฐมนตรีตอบในราชกิจจานุเบกษาเหมือนกับสสลพบุรีคนหนึ่งเนี่ยปั่นป่วนไปทุกกระทรวงนะครับ เวลาสสจะถามอะไรเนี่ยนะครับให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมาตอบ ในรัฐสภาและให้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาให้ประชาชนทราบทั่วกันไอ้เหี้ยมันอ่านหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งมันถามไป12กระทรวงสมัยก่อนมีแค่12กระทรวงนะครับโน่นมันต้องเกรดอย่างนั้น ไม่ต้องมาตรวจสอบอย่างนี้หรอก นะครับ
มันเรื่องตำรวจที่ ไม่แนวเลย
ไอ้พวกนี้แม่นไม่บริจาคนะครับ ไม่ต้องครับ มันหนึ่งมันไม่ได้บริจาค นะครับ มันจะมาตรวจสอบอะไรเขาอะ
เรื่องเรียนมาบ้างไอ้เอาเล็กมันเสร็จเครื่องเลยเครื่องนู้นกูก็ไม่มี
ทหารกับตำรวจถูก ร่วมรบด้วยกันครับทหารกับตำรวจร่วมรบด้วยกันครับทางทหารตำรวจแม้ตำรวจตระเวนชายแดนก็ขอครับขอคุณกันจอมพลังให้ช่วยสนับสนุนสร้างบังเกอร์สร้างฐานหน่อย ท่านว่างๆท่านก็ลองไปดูฐานของตำรวจตระเวนชายแดนดูสิ เอาสังกะสีไปมุงงบประมาณก็ไม่มีนะ มาเนี่ยนะครับทำกันเอาผ้าใบไปมุงสังกะสีไปมุงนะครับ ทางขึ้นไปก็ลำบากน้ำท่าโอ้ยมันลำบากครับ งบเขาก็ขอครับแต่พอขอไปปุ๊บเนี่ย ตำรวจก็ขอครับงบประมาณเนี่ยขอไปทีไรนะ เวลาแปล ไอ้คณะกรรมาธิการจะต้องตัดครับ ตัดงบประมาณออก 20% 30%
ใจเย็น
เดี๋ยวไปดีเดี๋ยว
ไป
เด็กบางทีมันไปมีอำนาจมันก็ทำอะไรไม่ค่อยจะถูกครับ ทำอะไรก็ไม่ค่อยจะถูกจะควรนะครับมา ผมเห็นด้วยนะครับเวลามีศึกสงครามเนี่ยเวลามีศึกสงครามบ้านเมืองเราต้องการความร่วมมือเราเป็นแนวหลังเราช่วยกัน นะครับช่วยกัน เราช่วยกันนะครับ ช่วยกันชาว บ้านช่วยเหลือกันเนี่ยหนึ่งคนเป็นข้าราชการทหารตำรวจเนี่ยเขาก็อบอุ่นใจ ฝ่ายตรงข้าม ฝ่ายมีผลทางจิตวิทยากับเขมรนะ เขมรมันรู้ว่าโอ้โหประชาชนคนไทยนี่ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันดีเหลือเกินนะครับ ตอนนี้เรามาร่วมกันดีกว่านะครับร่วมทวงปราสาทตาควายคืน มันเป็นของไทยชัดๆตอนปะทะกันเนี่ย ไปเพลี่ยงพล้ำเสียทีให้เขมรมันยึดไปได้เนี่ยแหมปราสาทตาควายเนี่ย เรามาทวงปราสาทตาควายคืนนะครับ บ้านหนองจานหนองยาแก้วคืน จากเขมรมันนะฮะ หนูต้องปรับตัวใหม่นะท่านสสสองสามคนเนี่ย นะครับ ไปคิดเถอะฟังคนเฒ่าคนแก่ผู้หลักผู้ใหญ่พูดบ้างนะครับ
มันมีรุ่นหนึ่ง มันมีรุ่นหนึ่ง
มันหาคุณแบบ คุณบุ๋มปนัดดาคุณกันจอมพลังหรือว่า ไอ้มูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินที่ว่าช่วยบริจาคโดรนเนี่ย ผมชื่นชมนะ และอาจจะมีอีกหลายๆท่านนะครับที่ช่วยบริจาค ยางรถยนต์บริจาควัสดุ อาหารผมชื่นชมครับแล้วก็ขอบคุณแทนน้องๆทหารตำรวจด้วยนะครับ ที่ช่วยกันนะครับ แต่ที่ท่านสงสัยท่านจะตรวจสอบมีคนมาเรียกร้องว่าเฮ้ยเงินบริจาคเข้าไปตั้งเยอะตั้งแยะเอาไปใช้ทำอะไรบ้างเอาไปอมหรือเปล่าเอาไปใช้หรือเปล่าท่านตรวจสอบได้ครับ ท่านตรวจสอบได้นะครับ แต่ว่า คนที่จะตรวจสอบเนี่ยควรจะเป็นคนที่บริจาคเข้าไปนะ คนที่ไม่ได้บริจาคเข้าไปเนี่ยอย่าไปเสือกกับเขาเลยเงินก็ไม่บริจาคไอ้เหี้ยติอย่างเดียวเลยลูกอีช่างติแต่ถ้ามึงบริจาคไปสัก500 1,000แล้วเอาใบเสร็จไปขอตรวจสอบผมว่าอันนะคุณมีความชอบธรรม นะครับจะบริจาคไปเท่าไหร่ก็ช่างนะครับเอาใบเสร็จหลักฐานการโอนว่าคุณโอนไปช่วยแล้วคุณขอตรวจสอบหน่อยอันนั้นเป็นความชอบธรรมนะเป็นความชอบธรรมครับ ผมไม่เชียร์ใครครับไม่ได้เชียร์ใครครับผมก็พูดผมไปอย่างเงี้ยนะฮะ ร้านไร่องุ่นกานดาอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ไอ้ พระใช่ไหมฮะ มีครับเดี๋ยวนะ25พุทธศตวรรษยังมีครับยังมีฮะเนี่ยนะฮะยังมีครับ ท่านสั่งมาทั้งเพจฟ้าฮะ ทั้งบ้านฟ้าบ้านฟ้านะครับบ้านฟ้านะครับ เดี๋ยว นี่ครับ สั่งมาที่บ้านฟ้าครับ นะครับ25พุทธศตวรรษนะครับสี่ใบแดงฮะนะครับ เสื้อก็นี่ไงที่ผมใส่ <laughs> เนี่ยครับเนี่ยเสื้อที่ผมใส่เนี่ยครับเนี่ย นะครับ ใส่ในช่วง ไว้อะไรให้พระพันปีหลวงก็ได้เลยนะครับเสื้อเชิ้ตปกคอโลสีดำกับสีขาวนะครับ สีดำสีขาวพอดีพอดีเลยนะครับสีขาวก็มีครับ ใส่หมวก สีดำสีขาวไอ้เล็กโชว์สีขาวสิเนี่ยฮะสีขาวเนี่ย สีขาวสีดำแล้วก็สีเทานะครับใส่ได้ทั้ง3สีครับในช่วง1ปีนี่นะครับช่วง1ปีนี่ใส่ได้3สีนะครับสีเทาก็ได้นะครับส่วนใครที่ไม่มีเสื้อผ้าสีดำ อะไรเลยผมว่า เราจิตใจเราเคารพศรัทธาท่านเราระลึกถึงคุณงามความดีที่พระองค์ท่านได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนมา70ปีเนี่ยนะ แม้เสื้อมันจะเป็นสีที่มัน อะไรอะ เสื้อมันอาจจะสีเพี้ยนๆไปบ้างอะไรไปบ้าง ไม่มีโบติดผมว่าก็ใช้ได้นะ แต่ถ้าระดับเป็นสส คนหนึ่งที่ใส่เสื้อสีชมพูเข้าสภาวันนั้นนะ โอ้ยผมว่าสสท่านนี้นะสสท่านนี้นะ อาจจะกลับไปเอาหัวโขกพื้นที่บ้านไปกี่ครั้งแล้วก็ไม่รู้นะครับ ลงพื้นที่มาผมว่าอาจจะไปงานแต่งงานใครก็ได้นะครับอาจจะไปงานแต่งงานใครนะครับแล้วก็รีบขึ้นเครื่องบินมา <laughs> รีบขึ้นเครื่องบินมานะครับเข้าไปในสภาปรากฏเป็นเสื้อสีชมพูเข้าไปแล้วก็ตอนหลังก็ว่าเปลี่ยนนี่ครับตอนหลังว่าเปลี่ยนแล้วครับ ส่วนใน พระเอกลิเกกับไอ้หมอลำ ผมว่าเขาคงได้รับบทเรียนพอสมควรนะครับไอ้พระเอกลิเกนี่ไม่ได้เป็นเจ้าของคณะนะครับไม่ได้เป็นเจ้าของคณะอะไรนะเขาจ้างไปแสดงนะครับจ้างไปแสดง แล้วมาโพสต์ อย่างนั้นเนี่ย นะครับและไอ้หมอลำซิ่ง 2-3 คณะ ท่านลองไปดูครับ ไอ้พวกนี้อย่าไปจ้างมันนะครับ อย่าไปจ้างมันให้มันอดตายครับให้มันอดตายครับ และคณะไหนจ้างมันไปเป็นพระเอกก็อย่าไปจ้างนะครับมันหลายคณะจ้างไอเนี่ยไปเป็นพระเอกผมก็ไม่ได้จำนะชื่อมัน นะครับ แต่บางคณะ พระเอกลิเกนี่เขาดีนะ เขามีสามัญสำนึกนะครับ ลองดูนะครับดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัว นะครับ คือ มัน อาจจะไม่ได้ใส่ชุดดำแสดงก็ได้บางทีมันไม่มีแล้วครับต้องไปตัดใหม่มันเปลืองนะคุณจะใส่ ชุดแสดงลิเกคุณแต่ก่อนการแสดงก็น้อมรำลึกถึง แสดงความไว้อาลัยผมก็ว่าพอสมควรนะแล้วคุณจะใส่ชุดลิเกแสดงก็คงไม่มีใครเขาว่านะครับนะบางทีชุด พระเอกนางเอกมันไม่ค่อยมีแล้วครับชุดสีดำนะฮะ ไปตัดมันก็เปลืองเงินนะครับหรือไม่อย่างนั้นเราก็เอาชุด ที่เราใส่แสดงทำมาหากินเราปกติแล้วติดโบดำหน่อยอะไรหน่อยผมก็ว่าก็พอสมควรนะสำหรับที่พวกเราชาวบ้านจะปฏิบัตินะครับ พอรัฐบาลเขาเชิญชวนแต่ว่าผมเนี่ยไม่เชิญชวนเราก็น้อมรำลึกถึงคุณงามความดีของพระองค์ท่านนะครับ พ่อแม่เราตายเราก็ไว้ทุก100 วันนะ พ่อแม่เราประชาชนคนธรรมดาเนี่ยเราก็ไว้ทุกกัน100 วันนะครับเอาสีสุภาพสีอ่อนอะไรก็โอเคแล้วนะครับมา อย่าไปซีเรียสเรื่องสีนะครับ อย่าไปซีเรียสเรื่องสีผมว่าจิตใจอยู่ที่จิตใจเราจะน้อมรำลึกถึงคุณงามความดีของพระองค์ท่านนะฮะ นะครับ ลิเกติดแขนทุกก็ดูดีครับแขนทุกก็เปลืองน้อยหน่อยลิเกติดแขนทุก นักร้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เรา ประเทศเราไม่ใช่ชอบใช้วิธีบังคับใช้กฎหมายบังคับแล้วครับ ได้แต่เชิญชวนกันอะไรกันนะครับมันมีคนที่อยากได้แสงอีโก้สูงบางคนที่ออกมาต่อต้าน นะครับออกมาต่อต้าน เด็กๆพวกนี้จบไม่สวยสักคนหนึ่งนะ ดูอีอัมเนโกะอะไรนะครับ ที่ ออกมาต่อต้านพวกหัวรุนแรงอะเด็กๆนักศึกษาพวกหัวรุนแรงนะลูกติดคุกติดตารางกันหมดน่าสงสารน่าสมเพชพ่อแม่นะครับอนาคตลูกกำลังจะเรียนมหาลัยจบ ต้องจบอนาคตเลยนะครับ บางคนไม่ติดคุกก็หนีไปต่างประเทศนะฮะ ผมว่าเรื่องมันจบง่ายๆฮะก็คือ เอาเรื่องคุณวัฒน์นี่ก็จบไปเถอะครับกับคุณกงคุณกันอะไรอ่ะคุณก็ไปจัด ประกวดนางงนางงามคุณขายน้ำพงน้ำพริกอะไรทำมาหากินไป นะแต่ถ้ายังมา คิดแค้นคิดเจ็บคิดจิกจะแจ้งความคนนั้นคนนี้ผมว่าชีวิตคุณก็มีแต่เครียด